สวัสดีครับ EP นี้นะครับเชฟสตาร์ทไม่ติดนะครับระบบอะไรไม่ทำงานเลยสักอย่างนะครับนะเดี๋ยว ให้ดูแบตเตอรี่ก่อนมาดูแบตก่อนจะวัดโวลต์ให้ดู นะครับ อาการนี้นะครับเผื่อใครเจอ นะ เห็นไหม ใกล้ๆใกล้ๆนะครับ12 โวลต์นะครับจริงๆมันควรจะสตาร์ทแล้วทำงานนะครับมาเดี๋ยวพาไปสตาร์ท บอกก่อนนะครับอาการนี้หน้าจอก็ดับนะครับดับหมดเลย นี่ครับกุญแจเสียบอยู่ นี่นะ ไข เงียบกริบ ไม่มีอะไรทำงานเลยครับ ทีนี้ผมเช็คนะครับฟิวส์ ตรงนี้ เช็คหมดแล้วไม่เสีย นะครับ สายไฟดูคร่าวๆแล้วไม่มีรอยชำรุด ฟิวกับรีเลย์ชุดหน้า เช็คหมดแล้วนะครับเนี่ยชุดนี้ผมถอดดูหมดแล้วนะครับ ปลั๊กกล่องเช็คแล้ว ปลั๊กเมนเช็คแล้วนะครับ เช็คหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรหลวมไม่มีอะไรเสียไม่มีรอยอาร์คสายไม่ขาดหนูไม่กัดนะครับ นี่นะครับทีนี้มาดูใกล้ๆ นี่ครับ จุดนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับดูนะครับจะขยับให้ดู มันหลวมนิดเดียว เนี่ยครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม อ่ะเดี๋ยวกดไว้ให้หน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูที่จออ่ะกดไว้นะลูก เสียงวิทยุทำงานแล้วครับ วิทยุทำงานแล้ว หน้าจอติดแล้ว ขอปิดวิทยุก่อน นี่ครับ นี่นะครับ แค่นี้เองครับ เอาดับแล้ว เห็นไหม ผมสันนิษฐานว่ามันหลวมนะครับหลวมนานแล้วแล้วทีนี้ฝุ่นมันเข้าหน้าคอนแทคมันเสีย ดับแล้วเหรอ
เมื่อกี้จับไว้แล้ว
เนี่ยครับ ดูดิมันควรจะติดไหม เอาต้องแรงขนาดไหนอ่ะโอเคทำงานแล้ว นี่นะครับ จุดเล็กๆนะครับผมยังมองข้ามเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอแก้ก่อนเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมใส่ให้แน่นแล้ว ฟังเสียง นะครับทำงาน เดี๋ยวผมปิดฝาชุดนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ จุดเล็กๆ แค่นี้เอง จุดเล็กๆ แค่นี้เองนะครับ อันนี้แน่นแล้วนะ มาเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวพาไปดูที่หน้าจอ นี่ครับ กลับมาแล้ว หน้าจอติดแล้วนะครับ สตาร์ท โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ